ใจ
อืม
ปกครองรักษา ทำหน้าที่ ห่วงเมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่ สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้ ชาติไทยคงไร้ ความเสรีเผ่าไทยเราพร้อมอาสาสมัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอมชีพพลี
เสี่ยงภัยเสี่ยงภัย
เสี่ยงภัยทั้งพ้อง พ้องความดี ปกป้องปฐพี ตายเพื่อไท
โอเค
ย
ลองดูนะ
เป็นไทยแล้ว
น้องแซม ใครไปเอาไมค์มาหน่อยดิลูก
มัวแต่ดูรูป
ไวเลสกับไอ้
นี่ไวเลส
อ๋อมีไม้ด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวขออยากฟังไมค์เอ้ยแล้วลำโพงล่ะคะ
ไม่
อะไรลูก
1 2 3 pair เอาลำโพงหายไปไหน
ไวเลสอยู่
เป็นเพียน
ไวเลสอยู่ในห้อง voice มีอีกอันนะ
อันนี้ของเบอร์อะไรไม่มีบอกเกิดเป็นไทยแล้ว